PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหกโมงเย็นวันอังคารแบบนี้นะครับก็เป็นเวลาของรายการคนค้นคนนะครับโดยในวันนี้จะนำเสนอตอนพิเศษนะครับก็คือคนค้นคนเพื่อผู้พิทักษ์นะครับซึ่งเป็นการติดตามภารกิจของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่านะครับที่ทำหน้าที่ปกป้องพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยนะครับผ่านมุมมองของดาราและก็ศิลปินมากมายนะครับที่ได้ชมไปก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของเป้อารักษ์นะครับที่เดินทางไปพร้อมกับพี่เช็คในพื้นที่ดอยอินทนนท์นะครับมาในพื้นที่ที่สองนี้ก็เป็นหน้าที่ของพระเอกหัวใจอนุรักษ์อีกหนึ่งคนนะครับพี่โน้ตวัชรบูลลิสุวรรณนะครับที่จะเดินทางไปพร้อมกับโตโต้ภาคภูมิปทุมเจริญจากเหนือลงมาใต้เลยนะครับเขาจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับการติดตามภารกิจในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามชมได้ในคนค้นคนวันนี้ครับ